ดวงดีพอดแคสต์ Podcast. ยิ่งฟังยิ่งดวงดีชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าต้องถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานได้ยกออกไปตั้งแต่วันที่16ธันวาคมย้ายไปอยู่ในเรือนการเงิน ดาวกํมมะไปเป็นกระดุมพระกระดุมพระหมายถึงเรืองการเงินและดาวเจ้าเรือนการเงินเองก็ไปเป็นปัทุมเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีเงินพิส่งพิเศษอะไรเข้ามานะครับหรือไอดวงไอเดียอะไรก็ตามของชาวลัคนาราศีพิจิกที่คิดไว้อยากจะทำก็น่าจะหยิบยกเอามาทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างได้ในสัปดาห์หน้าฉะนั้นอะไรที่อยู่ในความคิดมีความปรารถนาอยากจะทำดูโอกาสลู่ทางต่างๆไว้แล้ว ก็น่าจะหยิบยกเอามาทําให้มันเกิดความสําเร็จขึ้นได้นี่ก็คือชาวลัคนาราศีพิจิกแต่ถึงกันนั้นเองนะครับในสัปดาห์หน้าวันพระฤหัสเป็นวันที่ไม่ดีของชาวพิจิกระวังเรื่องสุขภาพร่างกายการขับรถขับราสําหรับชาวลัคนาราศีพิจิกวันจันทร์และวันอังคารเป็นวันที่จะต้องดีลงานอะไรก็ตามเกี่ยวข้องกับทางไกลหรือต่างประเทศค่อนข้างที่จะมากนะครับ วันพุธก็แฮปปี้ขึ้นก็จะมีวันพฤหัสที่ไม่ค่อยดีนักพอมาสุกเสาร์อาทิตย์3วันก็จะแฮปปี้ดีตลอดนะครับถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสัปดาห์หนึ่งของชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วโดยเฉพาะช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณจะมีความแฮปปี้แล้วก็สบายใจทีเดียวหลายสิ่งหลายอย่างเป็นไปที่คุณนั้นต้องการหรือปรารถนาที่อยากจะให้มันเป็นนะครับ เรื่องของของการเงินการทองก็ดูเหมือนว่าคุณจะสามารถคอนโทรลเรื่องของรายจ่ายได้ดียิ่งขึ้นกว่าช่วงหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณจะคอนโทรลรายจ่ายได้มากขึ้นหรือหรือว่าคล้ายๆกับว่าคุณมีช่องทางอะไรบางอย่างที่จะเ a k e มันนี่หรือว่าหารายได้พิเศษให้กับตัวของคุณเองนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ส่วนลัคนาราศีพิจิกในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักก็ยังไปได้ดีอยู่นะครับยังเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันแล้วก็มองข้ามไปสิ่งที่ทำให้จุกจิกหรือปัญหาเล็กๆน้อยๆพยายามอย่าเอามาเป็นเรื่องจุกจิกใจส่วนคนที่กำลังคบหากันเอารับคนโสดหรือคนที่กำลังจะเริ่มคบหากันขอให้ดูให้ดีนิดนึงนะครับอย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งให้ดูเหตุผล อย่าไปคบใครเพราะความเหงาหรือคบไว้เพื่อให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าเออมีใครอยู่ข้างๆ้างถ้าจะเอาแค่นั้นอย่าไปคบครับดูให้ดีเพราะว่าเงื่อนไขไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้หรือไอคนที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าที่เราเห็นว่ามันดีหรือเห็นว่าเออมันแฮปปี้จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งมันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ดีนักแต่เราพยายามมองข้ามไปเพราะว่าเราอยากจะมีใครไว้ข้างๆหรือเพราะความเหงานั่นเองนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะติงชาวลัคนาราศีพิจิกครับ ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ Podcast. ยิ่งฟังยิ่งดวงดี